สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมวิว กัน แบบ พาโนรามาเลยทีเดียวนะครับผม จุดชมวิว อันสวยงามของที่นี่นะครับ ก็เป็นวิวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ผมก็เคยมาทีนึงละ ทีนี้ก็ถือโอกาสได้มาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นไม้ใหญ่ๆ ไม่รู้น่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะ ตามยุคตามสมัยกันไป นี่ครับผม <coughs> ข้างล่างก็จะเป็นป้ายห้วยน้ำดัง เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม นั่นแหละป้ายตัวนั้นแหละ แต่ว่าไม่ลงไปหรอก ชมแค่บนนี้ก็พอ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับ ที่มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่จะเห็นไอหมอก ขึ้นมาด้วยนะ วันนั้นผมมานี่เป็นหน้าฝนก็ เป็นไอหมอก คือแบบสวยมากอะ แต่วันนี้มันเป็นหน้าหนาวก็ประมาณบ่ายโมงก็ไม่ มองไม่ค่อยเห็นหมอกละ ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันกลับเข้ามาอีกแล้วเนี่ย ทำให้ มองทัศนียภาพระยะไกลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่ก็จะมาแค่ตรงนี้แหละ ก็มาชม จุดชมวิวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ไงเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
And what is any life if not the pursuit of a dream? A dream of peace, a dream of achievement, a dream of hearing someone say these words.